พามา อัปเดตมาดูมาชมไร่แตงโมเงินแสนครับ ซึ่ง เคยลงให้ชมครั้งหนึ่งแล้วครับ ตอนที่ลงใหม่ๆครับ ตอนนี้ก็จะมาอัปเดต ให้ดูว่าตอนนี้ออกดอกออกลูกออกผล มากน้อยขนาดไหนครับ ประสบผลสำเร็จมากแค่ไหน ทั้งหมดเนื้อที่
หากบ่าวมองอีสานตายน้องนี่หากบ่าวมองอีสานตายหากบ่าวมองอีสานตายน้องนี่หากบ่าวมองอีสานตายน้องหักหักจนเบิดใจ น้องหักหักจนเบิดใจเสียจังได้จักสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้คนหักแท้เห็นว่าเอากับแม่ป้องคนชายแดนตัวน้องนี่คนหักแท้เห็นว่าเอากับแม่ป้องคนชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟน
เลย ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง Esan Thailand ครับ วันนี้ Esan Thailand จะพามา อัปเดตมาดูมาชมไร่แตงโมเงินแสนครับ ซึ่ง เคยลงให้ชมครั้งหนึ่งแล้วครับ ตอนที่ลงใหม่ๆครับ ตอนนี้ก็จะมาอัปเดต ให้ดูว่าตอนนี้ออกดอกออกลูกออกผล มากน้อยขนาดไหนครับ ประสบผลสำเร็จมากแค่ไหน ทั้งหมดเนื้อที่ทั้งหมดที่นี่ก็สิบไร่ครับ แตงโมปลูก สามพัน ด้วยกันครับ มี ตอร์ปิโด ซันย่า แล้วก็ เยลโลมูนครับ สามพัน ด้วยกัน ซึ่งเหลือพาไปดูกันแต่ละ พันแต่ละโซนว่าออกลูกเยอะขนาดไหนครับ เดี๋ยวพาเดินดูครับ ซึ่งวันนี้ พอดี เจ้าของไร่แตงโมเขาไปธุระครับเมื่อกี้เนี่ยมาเจอกันอยู่ครับ พอดีเขารีบไปธุระกัน ก็เลยบอกอ่ะถ่ายได้เลย ไม่เป็นไร ก็ได้รับอนุญาตแล้วครับ ก็เลยมาถ่ายมาให้ชมกัน ซึ่งแตงโมทั้งหมดก็สิบไร่ครับ ไปอยู่บริเวณแถวนี้สนใจก็ มาเบิงมาเอาไปกินได้เด้อครับ เขาสิเก็บ จะเก็บวันที่ยี่สิบพรุ่งนี้มะรืนครับ เขาจะเก็บมือเด้อครับ สนใจก็แวะมาดูมาชม มาเอาไปกินได้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิงเด้อครับ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นทีละโซนครับ ไปดูกันเลยครับ เนี่ยครับมุมนี้ที่เห็นนี่ครับ ลูกสวยๆเลยครับเนี่ย เนี่ยครับ ลูกโตมากสมบูรณ์มากครับ ฝั่งนี้จะเป็น ซันย่าครับ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่เจ้าของก็บอก แต่ผมดูแล้วก็สวยครับ แรกๆ ตอนขึ้นใหม่ๆนี่เขียวขจีสวยงามมากครับ ลูกผมก็ว่าดกพอสมควรครับ ที่นี่เขาจัดการดีครับเขามีการ คัดออกครับ ลูกไหนที่ไม่สวยหรือว่าติดลูกเยอะเกินไปเขาก็จะคัดออกนี่ครับ ลูกสวยเนี่ย สวยๆฝั่งนี้จะเป็น ซันย่าครับนี่เห็นไหมครับ มามุมนี้ เนี่ยครับซันย่า ผมพาเดินไปดูเรื่อยๆครับ มามุมนี้ นี่ครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้คือเขาคัดออก คัดทิ้งลูกมันติดเยอะเกินไปเขาจะคัดออกอย่างนี้เลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ เยอะมาก ที่เขาคัดออกนี่เยอะมากเลยครับ เห็นไหมครับ โอ้สมบูรณ์ครับ เจ้าของบอก ก็โอเค ก็คุ้มคุ้มคุ้มครับ คุ้มมาก แถวมุม อ่าผมพาดูมามุมนี้ครับ แถวมุมต้นๆเนี่ยครับ มุมฝั่งนี้ จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ กาเยอะเหลือเกินครับ แถวนี้หนูบินว่อนไปทั่วครับ เจ้าของก็บอกกามันจิกเยอะมากเลย เสียหายเพราะกาก็เยอะครับ แล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้มันร้อนจัดครับ แต่โอ้โห ของเขานี่สวยงามครับ เห็นไหมครับ ลูกเต็มไปหมดเลย ที่เห็นขาวๆนะครับ นี่คือลูกสุกแล้วครับ อีกสองวันก็จะเก็บผลผลิตแล้วครับนี่ ผมพาเดินดูมุมฝั่งนี้ครับ ซันย่า ราซันย่าครับ เนี่ยครับ สวยงามเห็นไหมครับ ลูกโตๆเลย งามขนาดได้หลายครับ คุ้มแล้วครับ เกินคุ้มแล้วครับ เนื้อที่สิบไร่ครับ โอ้โห ไม่ใช่น้อยเนี่ยครับ ลูกเสียๆเงี้ยเขาคัดออกครับ เขาบอกทำกันสองคนบางทีคัดออกไม่ทันเลย ไม่มีเวลา เนี่ยครับ ที่เขาคัดทิ้งไว้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ มุมฝั่งนี้ก็จะเป็น เยลโลมูนครับ นี่มุมนี้ครับ นี่ให้ดู อ๋อมุมนี้ก็เป็นเยลโลมูนครับเนี่ยสุดเนี่ย เหมือนกันครับเยลโลมูนผมก็ลืมไป สัญญามุมโน้นครับ โน้นครับ เนี่ยครับโอ้โหสวยงามครับ ลูกโตๆเห็นไหมครับ เยอะเยอะมากครับลูกเล็กๆที่ว่าเด็ดทิ้งก็มีครับ เนี่ยครับพาเดินดูครับ นู่นสุดไปนู่นนะครับ ไปถึงนู่นเลย คงจะเดินไปยากหน่อยเดี๋ยวพาเดินไปดูมุมนู้นได้ครับ เนี่ยครับ โอ้ ลูกสวยๆโตๆครับ เนี่ยครับ เยอะมากเลยครับ เดินชมกันครับ สุดลูกหูลูกตา บนเนื้อที่สิบไร่ นะครับ งามขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ย คุ้มเกินคุ้มเขาบอก เดี๋ยววันที่ยี่สิบครับวันที่ยี่สิบนี้เขาก็จะเก็บ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดก็จะมีคนมารับครับคนที่ก็ ทำสัญญากันไว้ครับที่จะมารับของเขาครับ ดูดูดูครับที่เขาเก็บทิ้งไงมาเยอะครับเขาคัดออก คัดออกเพื่อจะให้ลูกที่สมบูรณ์เอาเก็บลูกสมบูรณ์ไว้ครับแล้วก็ลูกมันก็จะโต ถ้าไม่คัดออกลูกจะไม่โตเขาบอกครับ เนี่ยครับ เนี่ย ลูกไม่ค่อยสมบูรณ์เขาจะคัดออกแล้วก็เหลือลูก ที่สมบูรณ์ลูกตัวโต นี่ครับ ดูมุมฝั่งนี้มั่งครับนี่ เนี่ยครับ สัญญาครับ ฝั่งนี้สัญญา ฝั่งนี้เป็น เนี่ยครับฝั่งโน้นสัญญาฝั่งนี้เป็น เยโรมูน ฝั่งโน้นจะเป็นตอร์ปิโดครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน นะครับ ลูกสวยๆ อ่าครับ มามุมนี้มั่ง <coughs> เนี่ยครับสภาพอย่างเงี้ยก็คือโดนกาเจาะครับเนี่ยอย่างเงี้ย โดนกามันเจาะครับ โดนกาเล่นงาน นะครับ คิดว่าติดเยอะมาก นะครับ โอ้ยลูกสวยๆ ใหญ่มาก เห็นไหมครับ ลูกก็สมบูรณ์มาก เนี่ยครับ เขาทำเป็นระบบดีครับครับลูกไม่สวยอย่างเงี้ย สวยเหมือนกันครับแต่มันเยอะเขาก็ต้องคัดออกครับมันเยอะเขาก็ต้องคัดออกอย่างเงี้ยแหละครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับลูกคัดออกก็ไม่ใช่ลูกเล็กนะใหญ่พอสมควรนะเพราะก็มี เนี่ยครับ แต่ลูกที่สวยเห็นไหมครับ เขาคัดกองกันอยู่ตรงนั้นนะครับลูกที่คัดออกแล้วนะครับ เหลือแต่ลูกสวยๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับเห็นนะ เหลือแต่ลูกที่สมบูรณ์สวยๆ นั่นครับเห็นบ่ครับ งามขนาดเลย ลูกงามงามโตโต เดี๋ยววันที่ยี่สิบวันที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ว่าได้เยอะแค่ไหนครับ นี่ครับ ครับ เยอะมาก สวยงามมาก เห็นไหมครับผมถ่ายอยู่ยังมีอีกามาเห็นไหมครับนู่นนู่นนู่น เจาะกินอยู่เลยนะ เนี่ยครับ นี่ครับเห็นไหมครับที่เขาคัดทิ้งเยอะมากเลย อย่าเสียได้ครับเสียดายแล้ว เราจะได้ลูกเล็กลูกไม่โตสมบูรณ์แต่นั้นต้องคัดออกต้องคัดออกครับ เหลือไว้พอสมควรให้ลูกที่สมบูรณ์ที่สุดเหลือไว้ครับนี่ คัดทิ้งครับ นี่ครับ ผมก็ต้องเดินย่องเลยครับ เยอะมากเห็นไหมครับสวยๆนี่ครับตอร์ปิโดสวยๆ เยอะเลยครับ นี่ครับ ครับ โน่นครับโอ้โห เยอะสวยงามมากครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดู ท้ายๆมุมนู้นเลยครับ มาแล้วก็ดูกันให้สุด นะครับ ที่คัดออก สวยงามนี่ขนาด ปลูกแบบผ้าคลุมครับหญ้าขึ้นตามรูเห็นไหมครับเป็นหญ้าโอ้โห นี่ครับโอ้ลูกก็สมบูรณ์จริงๆลูกใหญ่ เห็นไหมครับ ใหญ่ๆโตๆงามๆ ไปครับเราเดินไปเรื่อยดูข้างหน้า ลูกสวยๆเลยครับ เนี่ยครับตามทางเดินยังถึงนี่เลยครับ โอ้โหเยอะมากเลยครับ หลายขนาดเลยครับ มีแตลูกใหญ่ๆงามๆเลยเนี่ยเบิ้งที่ครับเนี่ย อืม ยอดงามมาก เนี่ยครับระบบน้ำหยดครับ เดี๋ยวจะเดินสายอย่างเงี้ยครับ นะครับ เราคัดออกก็วางเป็นจุดๆไปครับ งามมาก ดูครับ ไป พาไปเบิ่งพูนข้างหลังพุ่นครับ ฟังพุ่นหลายคือกันหลายครับ นี่ครับโอ้ ลูกดกมาก เขาคัดเหลือแต่ลูกสวยๆลูกใหญ่ๆครับ สวยงาม ลูกนี้ผมว่ามันก็สวยแล้วนะครับ เขาคัดออก เนี่ยเนี่ยคัดออกวางไว้เต็มเลยครับเนี่ยอยู่ที่ตรงที่เดินเนี่ยครับ เป็นลูกที่คัดออกทั้งนั้นลูกที่เอาเนี่ยเนี่ยครับลูกลูกนี้เอา เนี่ยลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ นี่อย่างนี้ครับ ไปเดินต่อไปครับ ชมต่อไปเรื่อยๆนี่ครับ นี่ลูกคัดออก ลูกเอา โน่นครับสวยๆ โอ้โห นี่ครับฝั่งนี้ยิ่งดกครับ ฝั่งนี้ยิ่งดกมาก ไปครับเราไปดู ย่องไปเรื่อยครับ <coughs> เสียดายเจ้าของไม่ดูไม่อยู่ครับ รู้ว่าขายได้ราคาดีแค่ไหนครับช่วงนี้ เนี่ยครับ อันนี้ก็ตรงพักผ่อนเขาครับ อยู่ตรงกลางเลยเพราะว่ามันยาวมากครับไกลมากนู่น ที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับส่วนลูกหูลูกตา เนี่ยมาฝั่งนี้ มาดูมุมนี้สิเป็นไงโอ้โห ลูกโตๆครับสวยๆลูกคัดออก <coughs> เนี่ยครับลูกคัดออกกระโดน เจาะมั่งครับ อืมสวยงามเลยครับ เห็นไหมครับ สวยๆเลยครับดกมากฝั่งนี้ อืม อันนี้ยังไม่สุกครับยังไม่สุก นี่ครับเป็นไงล่ะ อืม เยอะครับเยอะเยอะนู่นครับ ที่เขาคัดออกกองทิ้งกันเลย สวยงามครับลูกสวยๆทั้งนั้นเลย อ่าเดี๋ยวผมพาย้อนไปฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งพาย้อนย้อนไปมุมนู้นอีกทีหนึ่งครับ เนี่ยครับกองอาญะเลยหลายขนาดเลยครับ ลูกงามๆลูกใหญ่ๆ นี่ครับโอ้โห ไปครับ ไปมุมนี้มาก เมื่อวานก็ฝนตกหนักครับ เห็นไหมลูกสวยๆครับ ช่วงนี้ฝนตกติดๆกันมา สามสี่วันแล้วครับ ชุ่มเลย นี่ครับ เต็มเกลื่อนเลยครับ ขึ้นเยอะมาก นี่ครับ สวยงาม บนเนื้อที่สิบไร่ ปลูกแตงโมใช้ สามพันด้วยกัน ราคาก็จะแตกต่างกันไปครับ คละกันไปเห็นไหมครับโอ้โหขึ้นเต็มเลยครับ ตรงที่เดินเนี่ยต้องเดินระวังหน่อย นี่ครับ เห็นไหมครับเยอะ ขึ้นงามขึ้นงาม ฝีมือจริงๆน่าสนครับน่าสน นี่ครับนี่ครับต้องคัดออกอย่างนี้นะครับ ลูกไม่สมบูรณ์เขาจะคัดออกครับ เอาไว้แต่ลูกสวยๆเนี่ยครับ นี่ นี่ครับโอ้ดีอย่างที่นี่ครับน้ำเขาก็ใช้น้ำแบบ จากนู่นครับจากหนอง จากหนองธรรมชาติครับ จากหนองสาธารณะครับสูบเข้ามา ใช้สบายเลยสูบมาสองฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็เป็นสระของตัวเองครับ โอ้สวยงามมากครับเนี่ยครับ สุดตรงนี้แหละครับเนี่ย เดี๋ยวพาย้อนกลับไปมุมนี้อีกทีครับ ให้ดูความสวยงามความสมบูรณ์ แถวนี้รู้สึกแถวนี้ก็รู้สึกแปลงนี้ครับจะ ลงที่หลังแล้วก็ออกที่หลังเขาครับ ไอ้ลูกที่สวยๆสมบูรณ์สุดๆเขาก็จะคัดเดี๋ยวมีคนมารับครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ การลงทุนครับ เขาว่า เนี่ยครับ บนที่ ที่นานะครับตรงนี้เป็นที่นาปกติก็ทำนาอยู่ครับ แต่ช่วงหลังจากทำนาเขาก็จะไถ เตรียมดินแล้วก็ลง ปลูกแตงโมอย่างเงี้ยครับ ถือว่ามีรายได้มากพอสมควรครับไม่น้อยเลยครับ บนเนื้อที่สิบไร่นี่ หลายแสนเลยครับ ไม่ใช่น้อยเลยครับ เท่าที่ที่เห็นในลูกนี่ดกมาก ก็ลอง ก็น่าจะ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตันได้ครับทั้งหมดเนี่ย เมื่อกี้ก็คุยกับ น้องเจ้าของเขาอยู่ครับ ก็ประมาณ สี่สิบ ตัน ห้าสิบ ตันได้ครับ มีน้อยเลยครับ รายได้อย่างงามเลยครับ ลงทุนก็ไม่มากเท่าไหร่ครับ น้ำก็ไม่ต้องเสียครับเป็นน้ำ คลองจากธรรมชาติครับ ใส่ปุ๋ยคอกผสมกับ ปุ๋ยเคมีนิดหน่อยครับที่นี่ตรงนี้ครับไร่นี้ สวยงามประสบสำเร็จพอสมควรครับ ถามแล้วก็คงต่อไปต้องทำทุกปีครับนี่เพิ่งลงปีแรกครับ ก่อนหน้านี้เขาจะไปปลูกที่อยู่ที่จังหวัดอื่นอยู่ครับ ที่บ้านแฟนเขา เพิ่งมาลงที่นี่เป็นปีแรกครับ ก็เป็นแนวทางครับ เอาละครับ ก็ พาเดินชม ไร่แตงโมสวยๆครับ บนเนื้อที่สิบไร่ก็ จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะพามาดูตอนที่เขาเก็บเกี่ยวอีกสองวันครับวันที่ยี่สิบ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังขอบคุณครับ